พี่น้องชาวตาคลีคะวันนี้สถาบันสหสวรรษสถาบันวิชาการภาคประชาชนมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับท่านพ่อแม่พี่น้องนะคะสถาบันสหสวรรษของเราเป็นสถาบันวิชาการภาคประชาชนอย่างแท้จริงค่ะไม่ผูกพันกับพรรคการเมืองใดแล้วก็ดำเนินงานโดยไม่แสวงผลกำไรนะคะเราได้รณรงค์ การเมืองภาคประชาชนมาเกือบปีแล้วโดยการรณรงค์ของเรามุ่งที่การล้างบางการเมืองยกเครื่องประเทศไทยนะคะทั้งนี้เนื่องจากว่าสถาบันของเราได้ศึกษาปัญหา ของประเทศเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมืองปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของประชาชนเรื่องความยากจนอะไรต่างๆความไม่เสมอภาค ความไม่ยุติธรรมทางสังคมต่างๆแล้วเราก็พบว่าต้นตอของปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นมาจากภาคการเมืองที่เน่าหนอนฟอนเฟะนะคะพรรคการเมืองและนายทุนการเมืองในปัจจุบัน พูดง่ายๆก็คือรวมหัวกันเนี่ยปล้นประชาชนไม่ว่าพรรคไหนขั้วไหนเข้ามามีอำนาจก็ใช้อำนาจนั้นในการกอบโกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองและพวกพ้องไม่ได้ช่วยให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้พัฒนาประเทศไปข้างหน้าเหมือนดังคำสัญญาเมื่อสมัยเมื่อตอนที่หาเสียงนะคะ สถาบันสหสวรรษของเราก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้ศึกษาข้อมูลให้ความรู้และก็ให้เผยแพร่ข้อมูลนั้นให้แก่ประชาชนเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนและผู้บริโภคนะคะงานหลักของเราจะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของนโยบายสาธารณะรวมทั้งยื่นต่อต้าน การออกกฎหมายและก็นโยบายต่างๆของรัฐที่เป็นพิษเป็นภัยต่อประชาชน แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาเราก็ได้รณรงค์จัดประชุมเสวนารวมทั้งปราศัยอย่างเช่นที่นี่ในหลายจังหวัดนะคะทั่วประเทศแล้วก็ในหลายๆพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะให้ข้อมูลความรู้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าปัญหาของที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองเราทุกวันนี้มันมีที่มาจากอะไรกันแน่และเราจะแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไร สถาบันสหสวรรษของเรารณรงค์ไปทั่วประเทศก็เพื่อที่จะขอให้พ่อแม่พี่น้องลุกขึ้นมาร่วมแรงร่วมใจกันแก้ปัญหาของประเทศด้วยมือเราเองเพราะว่าดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะปัญหาของบ้านเรานี่เกิดมาจากพรรคการเมืองและนายทุนการเมืองเราจะไปหวังให้เขาเหล่านั้น ใช้อำนาจที่เขามีอยู่แก้ปัญหาให้กับเราคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ปัญหาของเราเราต้องแก้ด้วยตัวเราเองไม่สามารถจะยืมจมูกของนักการเมืองหายใจเราจึงได้มาถึงที่นี่แล้วก็มาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ในอาทิตย์ที่จะถึงนี้เราก็จะลงใต้ไปจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีแล้วก็จะทำเช่นนี้ไปอีกหลายๆจังหวัดเพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านี้แล้วก็รณรงค์ขอร้องให้พ่อแม่พี่น้องมารวมใจกัน ล้างบางการเมืองและยกเครื่องประเทศค่ะสำหรับวันนี้ เรามาถึงที่นี่ได้ก็ด้วยความเอื้อเฟื้อของ สถานีรถไฟบ้านตาคลีนะคะก็ต้องขอขอบคุณที่อนุญาตให้ใช้สถานที่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาตาคลีก็รู้สึกเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นเมืองที่มีความเจริญนะคะมีประวัติมายาวนานวันนี้คุณสมหญิงวงเวทก็มีอะไรที่จะทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวตาคลีบ้างคะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอตาคีทุกท่านนะคะ วันนี้ ชาวอำเภอตาคีน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยมีพ่อแม่พี่น้องมามากหน้าหลายตานะคะ วันนี้สถาบันสหสวรรษ นำโดยดรวุฒิพงศ์นะคะ จะมาให้ ข้อมูลข่าวสารสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ไม่มีสีนะคะ วันนี้ไม่มีสีไม่มีสีอะไรทั้งนั้นนะคะเพียงแต่ว่าสถาบันนำโดยดรวุฒิพงศ์ที่จะมา เสนอแนะ
ค่ะแนวทางแก้ไขปัญหาของประเท่ศ
บอกกล่าว ใช ค่ะของบ้านเมืองว่าตอนนี้ว่าเป็นยังไงแล้วเราควรจะเดินหน้ากันยังไงนะคะ
ค่ะเนื่องจากบ้านเมืองเราก็มีการแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายซึ่งของอย่างนี้นะคะใครรักใครชอบฝ่ายไหนนี่ก็ไม่ไม่เป็นปัญหานะคะทุกคนมีสิทธิเสรีภาพแต่เราอยากจะรณรงค์ขอร้องให้พี่น้องไม่ว่าจะสีอะไรหรือไม่ชอบสีใดนะคะอยากจะให้มาร่วมมือกันสักครั้งแก้ปัญหาของเราเองนะคะเพราะว่าปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเรื่องของน้ำมันแพงข้าวของแพงหาได้ไม่พอใช้คนไม่ว่าจะเสื้อเหลืองเสื้อแดงคนเสื้อหลากสีคนไม่เอาสีไหนก็ต่างก็ต้อง ได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งสิ้นนะคะและถ้าหากว่าเราต้องการที่จะแก้ปัญหานี้ก็ต้องทำอย่างไปแก้ที่ต้นตอนะคะขุดรากถอนโคนด้วยการล้างบางการเมืองแล้วก็จะได้ยกเครื่องประเทศให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างวัฒนาสถาพรไม่ใช่เดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวสามก้าวจนกระทั่งจะโดนเพื่อนบ้านแซงไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องของเรา ก็ยังยากจนเหมือนเดิม
ยังยากจนเหมือนเดิม
เราจะมาทราบปัญหากันว่าเพราะอะไร
ค่ะ
ทำยังไง
ค่ะ
เราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไร
เราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรเพราะประเทศเราไม่ใช่ประเทศยากจน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเราอาจจะมีความรู้สึกกันนะคะสมัยเรียนหนังสือก็ได้รับการสอนว่าบ้านเรานี่เป็นประเทศเกษตรกรรมนะใช่ไหมคะเพิ่งจะก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่หรือนิกเมื่อไม่นานมานี้เพราะฉะนั้นก็รายได้ต่อหัวนี่ก็ค่อยๆขึ้นขยับขึ้นทีละนิดแต่สิ่งที่เราไม่เคยได้รับทราบจากที่ไหนเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือสื่อก็คือว่าประเทศของเรานี่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเกินในด้านทรัพยากรนะคะที่เขาบอกว่าคำพังเพยบอกว่า สุภาษิตบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ใช่ค่ะ
สมัยนี้ไม่ใช่แค่นั้นเพราะเรารู้แล้วนะคะว่าในอ่าวไทยหรือใต้พื้นดินเนี่ยก็จะมีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมูลค่ามหาศาล
ค่ะ น้ำมัน ใช่ค่ะ มหาศาลมากเลยค่ะ
มหาศาลแล้วก็เราเป็นประเทศส่งออกนะคะเป็นประเทศส่งออกพลังงานขายทั้งก๊าซธรรมชาติขายทั้งน้ำมันด้วยแต่ในขณะเดียวกันแล้วก็
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะขายในประเทศแพงเกิน
โอ้
ขายแพงเป็นพิเศษ
ประเทศไทยมีน้ำมันตั้ง รู้สึกว่าตอนนี้ เจ็ดพัน กว่าบ่อเลยใช่ไหมคะ
มากมายค่ะ
มากมายเหลือเกินแต่ทำไมคนไทยใช้น้ำมันลิตรหนึ่งสี่สิบบาทกว่า
สี่สิบกว่าบาทอีกหน่อยก็จะสองลิตรร้อยนะคะ
ซึ่ง ใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านลาวพม่า อีกหลายประเทศใช้แค่สิบกว่าบาทเองนะคะ
สิบกว่าสามสิบกว่าบาทแม้แต่ประเทศสหรัฐอเมริกานี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่าครองชีพก็สูงกว่าบ้านเรามากทุกอย่างนี่เรียกว่าคูณสามกำลังดีนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำเขาเนี่ยก็ประมาณแปดเหรียญเก้าเหรียญต่อชั่วโมงนะคะอันนั้นก็คือเกือบสามร้อยบาทต่อชั่วโมงแล้วก็บ้านเรานี่สามร้อยก็ได้ยังตีซะว่าได้สามร้อยก็แล้วกันนะคะแต่บ้านเขาเนี่ยน้ำมันลิตรละสามสิบบาทนะคะเป็นไปได้อย่างไรก็เพราะว่าเขามีการแข่งขันนะคะในตลาดเพราะฉะนั้นใครจะขายแพงก็ขายไม่ได้ก็มีคู่แข่งอะไรอย่างนี้แต่บ้านเราไม่เป็นเช่นนั้นเพราะว่ามีผู้ขายรายใหญ่อยู่รายเดียวนะคะแล้วก็ได้รับประโยชน์จากนโยบายของรัฐด้วยนะคะซึ่งสักครู่หนึ่งอาจารย์วุฒิพงษ์เทพจรีวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการสถาบันสหสวรรษก็จะมาแจ้งแถลงไขว่าที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรนะคะทำไมประเทศผู้ผลิตพลังงานอย่างเราเนี่ยเป็นรายใหญ่ทีเดียวนะคะใช่ไหมคะอันดับดีนะคะก๊าซธรรมชาติผลิตได้อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลก
ใช่ค่ะ เป็นไปได้ยังไง ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผลิตน้ำมันได้อันดับที่ประมาณสามสิบสองซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราจะไม่ได้ยินหรอกเพราะว่ากระทรวงพลังงานของเราเองเนี่ยเขาจะบอกว่าเราไม่มีหรอกใครบอกว่าเรามีพลังงานเราไม่มีเราต้องซื้อเขาใช้แต่ข้อมูลเหล่านี้สำรวจโดยหน่วยงานนานาชาตินะคะที่เขามีหน้าที่สำรวจว่าประเทศต่างๆนี่มีจะมีทรัพยากรอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็นำข้อมูลนี้มาเผยแพร่รวมทั้งก็บางทีก็มีบริษัทที่เขา
ค่ะ
ทำเป็น satellite เป็นแผนที่ทางดาวเทียมเขาจะจะทราบว่าในเขตประเทศต่างๆเนี่ยมีบ่อน้ำมันมีอะไรอยู่แค่ไหนแล้วก็ขายข้อมูลเหล่านั้นให้กับบริษัทน้ำมันที่เขาต้องการจะมาขอสัมปทานในประเทศต่างๆเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลนานาชาตินะคะแต่ว่าไม่ได้รับการเผยแพร่ในประเทศไทยเราก็ถูกกรอกหูอยู่ทุกวันว่าเราผลิตน้ำมันได้นิดๆหน่อยๆก๊าซธรรมชาตินิดๆหน่อยๆเราต้องพึ่งพาประเทศอื่นเพราะฉะนั้นราคาที่ขายในประเทศต้องอิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลาดโลกต้องอิงสิงคโปร์ต้องอิงอะไรต่ออะไร
ตลาดโลก ซึ่งมันไม่ใช่
ก็อาจจะใช่สักบางส่วนแต่ว่าอยากจะทราบว่าทำไมเราผลิตได้แล้วไม่ขาย เก็บสิ่งที่ผลิตได้นั้นขายให้เราก่อนในราคาที่เป็นธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งซึ่งวันนี้เราจะได้ความจริง
จะได้ทราบความจริงนะคะรวมทั้งอีกหลายรู้ปัญหาปัญหาอีกหลายๆเรื่องค่ะแต่ในอันดับนี้ก่อนจะพบกับอาจารย์วุฒิพงศ์เราจะขอเชิญพบกับที่ปรึกษาของสถาบันเรานะคะ
กันนะคะ ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าเราเนี่ยดำเนินงานก็ด้วยด้วยอาสาสมัครล้วนๆนะคะแล้วก็มีคณะกรรมการที่ปรึกษาซึ่งท่านก็
ค่ะ
active แล้วก็มีบทบาทอยู่ในการเมืองภาคประชาชนกรุณาให้คำปรึกษาในการดำเนินงานและวันนี้ก็สองท่านก็ได้เดินทางมากับเราด้วยแล้วก็จะขึ้นพูดคุยกับพี่พ่อพี่น้องนะคะแล้วก็ก่อนที่จะในลำดับสุดท้ายก็จะเป็นอาจารย์ดรวุฒิพงศ์ซึ่งจะมาพร้อมกับข้อมูลที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับพ่อพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะคะในลำดับนี้เราจะขอเชิญพบกับท่านแรกเลยดีไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะจะได้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ก็ขอเชิญพบกับท่านที่ปรึกษาของสถาบันสหสวรรษนะคะท่านเดินทางมาจากจังหวัดไม่ใกล้ไม่ไกลอุทัยธานีนี่เองนะคะท่าน เคยเป็นอดีต รองเลขาธิการครุสภาและตอนนี้ท่านก็ยังทำงานอยู่ในวงการศึกษาแล้วก็การเมืองประชาชนนะคะท่านดูแลเรื่องบุคลากรทางการศึกษาที่จังหวัดอุทัยธานีและวันนี้ท่านก็ได้เอื้อเฟื้อมาดูแลเรื่องการจัดปราศรัยที่นี่นะคะขอเชิญพบกับท่านอาจารย์สมชายวงเวทค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตาคลีที่เคารพรัก ทุกท่าน ท่านที่อยู่ไกลก็ขอเชิญเข้ามาใกล้ๆนะครับ อย่างที่ทั้งสองท่านได้กล่าวไปแล้วว่า ทรัพยากรของเรานั้นมีมากมาย สถาบันสหวัฒน์ก็เป็นองค์กรหนึ่งซึ่งให้ความรู้ประชาชนแล้วก็ออกทางช่องสิบสามสยามไทยวันนี้ก็ได้รับกรุณาจากช่องสิบสามมาถ่ายทอด ถัดจากนี้ไปก็จะเอารายการวันนี้ ไปออกที่ช่องสิบสาม พวกเราก็ดูกันบ้างเนาะ เปลี่ยนหลายๆช่อง เพราะถ้าเราช่องเราดูช่องเดียวนะดูมันฉลาดแต่จะกลายเป็นโง่ นะ พ่อแม่พี่น้องครับตะกี้ทั้งสองท่านได้เกริ่นไปแล้วว่า เมืองไทยนั้นอุดมสมบูรณ์ผมขอยืนยันเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก ในน้ำมีปลาในนามีข้าว คนโบราณพูด แต่คนปัจจุบันนี้เราได้รับรู้แล้วว่าใต้ดินมีแต่น้ำมัน ภาคอีสาน หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางกิโลเมตรมีน้ำมัน หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตร และมีน้ำมันหนาถึงสองกิโล ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด ตรงนี้ไม่แน่นะครับเนี่ย ใต้ดินอาจมีน้ำมันผมไม่ได้เอาแผนที่มานะครับคนที่ สนใจติดตามการเมืองจะรู้หมดเลยตรงไหนมีน้ำมันในประเทศไทย วันนี้เจาะน้ำมันไปแล้ว เจ็ดพัน บ่อ บางคนก็บอก ห้าพัน บ่อ บางคนก็บอก สองพัน บ่อ เอาเป็นว่าเราเจาะได้มากมายเจาะได้มากกว่าประเทศซาอุดิอาระเบียอีกวันนี้ แต่ปรากฏว่า คนไทยใช้น้ำมันแพงเกือบที่สุดในโลก ต้นทุนน้ำมันเนี่ยที่หน้าโรงกลั่นกลั่นแล้วเนี่ยสี่บาท ตัวเลขสี่บาทไม่ใช่ผมพูดลอยๆแต่เป็นข้อมูลจากปตท.จากกระทรวงพลังงานที่ไปให้การในกรรมาธิการในวุฒิสภาทั้งสิ้น สี่บาทพ่อแม่พี่น้อง แล้ววันนี้ขายเราเท่าไหร่ ดีเซลสามสิบบาท เบนซินเก้าห้า สี่สิบแปดเกือบห้าสิบบาท มันหายไปไหนส่วนเกินจากสี่บาท ก็คืออยู่ในกระเป๋าของ นักการเมือง นายทุนการเมืองนะครับ เอาไปหมดเลยปตท.คือแหล่งสูบเงินของประชาชนแหล่งใหญ่ ปตท.คือแหล่งสูบพลังงานสูบเงินแหล่งใหญ่ วันนี้ ส่งนายกรัฐมนตรี ผมเนี่ย ไม่ได้มาเชียร์เสื้อแดงเพื่อ จะ กระทืบสีน้ำเงิน หรือกระทืบสีน้ำเงินเพื่อเชียร์เสื้อแดงไม่ใช่ เพราะทุกสีมันชั่วพอกัน ชั่วพอกัน หวังให้พรรคการเมืองใดการการเมืองหนึ่งมาช่วยประชาชนเอาปตท.ออกมา ละลายปตท.ให้ประชาชนฟังซิว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ มันไปอยู่ในกระเป๋าใครไม่มีวันแล้วครับชาติหน้าตอนบ่ายๆ ไม่มีใครทำให้เรา พ่อแม่พี่น้องครับน้ำมันนะยังแก๊สอีก เราเจาะน้ำมันได้มากมายนะครับเหลือใช้ ส่งขายต่างประเทศอเมริกาก็ซื้อน้ำมันไทย พม่าซื้อน้ำมันไทย ลาวซื้อน้ำมันไทยเขมรซื้อน้ำมันไทยเวียดนามซื้อน้ำมันไทย แล้วบอกไม่พอได้ยังไง รู้ไหมครับว่าส่งขายเขาเนี่ยลิตรละเท่าไหร่ ลิตรละสิบเก้าบาท ส่งขายต่างประเทศลิตรละสิบเก้าบาท แต่ขายคนไทยลิตรละสามสิบลิตรละสี่สิบสามลิตรละสี่สิบแปดบรูไนเจาะน้ำมันได้น้อยกว่าเราอีกเจ็ดบาทหมดเลยทุกชนิดน้ำมันนะ แล้วประชาชน จะเรียนถึงชั้นไหนเขาให้เรียนหมดเลยเรียนถึงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอยากเรียนเรียนไปเลยฟรีหมดเลย ของเรานี่ตะเกียกตะกายนะลูกเล็กเด็กแดง ต้องไปกู้กองทุนการศึกษาพอจบโดนฟ้องเอาจบแล้วยังไม่มีงานทำมันจะเอาเงินที่ไหนไปส่งอ่ะ จบมาแล้วก็ให้บทเรียนกับเด็กๆคือให้บทเรียนการขึ้นศาล ทัศนคติเสียหมดเลย ลูกเล็กเด็กแดงเราเราทำไมสร้างเด็กเราแบบนั้น ในเมื่อประเทศอื่นเขาเจาะน้ำมันได้น้อยกว่าเราแต่เด็กได้เรียนฟรีปริญญาเอก รักษาพยาบาลฟรีในเกรดของโรงพยาบาลชั้นหนึ่ง ไม่ใช่ฟรี